ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป test รถ นะครับผมเป็นรถอะไรท่านคงเห็นในหน้าปกกันแล้วนะครับผมก็จะเป็น รถของ Suzuki สาม รุ่นเลยนะครับผมก็จะมีเจ้า Burgman สี่ร้อย นะครับผมแล้วก็ V-Strom หกห้าศูนย์ แล้วก็ V-Strom หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมาทำบ้าอะไรไม่ใช่เวฟเออ ป่ะก็เดี๋ยวเราไปดู feeling นะครับวันนี้ผมมารีวิวในเรื่อง feeling ในการขับขี่ระยะสั้นเนาะ
เดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัว Burgman สี่ร้อย กันก่อนแล้วกันนะครับ ในไทยก็ เป็นรถนำเข้าแหละนะฮะ ก็เดี๋ยวดูนะครับโหเตี้ยกว่า Forza เราเยอะเลยนะ นี่ก็มี ตรงช่องแบตเตอรี่มีช่องอะไรให้นะครับผม โอ้โห เตี้ยมากอะทุกคน น้องหล่อ น้องหล่อตรงที่น้องมีเบรกมือด้วยนะ <laughs> น้องเลยดูหล่อนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะกันว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นไมค์อ่ากึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะฮะ เดี๋ยวให้น้องนำหนึ่งรอบแล้วเราค่อยไปนะครับ <laughs> ลุงบอกไปเถอะแต่เราไม่ไปนะ อ่ะอัตราเร่งละกันนะครับตอนนี้ ชิว นะครับก็อัตราเร่ง ในความรู้สึกนะช่วงต้น ก็จะไม่ค่อยต่างอะไรจากรถ เขาเรียกอะไรมาเทียบกับรถเราแล้วกันเนาะ อ๋อมีระบบ Eco ด้วยนะทุกคน ก็ในเรื่องของเขาเรียกอะไร อัตราเร่งต้นนะครับส่วนใหญ่รถออโต้ก็จะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งต้นและกลางที่ดี นะฮะ มา เราลองสองรอบให้น้องนำหนึ่งรอบพอจะได้รู้ว่าวิ่งตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ในความรู้สึกเหรอเดี๋ยวลองดูตอนอัตราเร่งแล้วกัน โอ้ด้านหลังฝนมา ขึ้นหนึ่งร้อยก็ถือว่าไวอยู่นะครับด้วยการที่เป็นสี่ร้อย นั่งสบาย รถเตี้ยด้วย เตี้ยกว่า Forza เยอะเลย อ่า แต่อัตราเร่งใช้คำว่าใกล้เคียงกันแล้วกัน เพราะมันเป็นรถที่ segment ใกล้ๆกันนะครับ แต่ถามว่าตามรถเกียร์ได้ไหมเนี่ย เราตามรถเกียร์อยู่ น้องเป็นรถเกียร์นะ เราก็ตามได้นะครับ ต้องบอกว่าอัตราเร่งในการตามรถเกียร์จะใช้คำว่าง่ายกว่าแล้วกัน ง่ายกว่า Forza แล้วกัน เพราะด้วยกำลังเครื่องที่มันเป็น สี่ร้อย สรุปกลับรถตรงสี่แยกนะครับ โอเค กลับรถสี่แยกจบนะครับ ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวดูอัตราเร่งของน้องแล้วกัน อ่ะ มาลองดูอัตราเร่งกัน ขึ้นร้อยยี่ยากอยู่เหมือนกันนะทุกคน อัตราเร่งพอได้อยู่นะครับ แต่ความรู้สึก feel จะคล้ายๆกัน เพราะว่าซีซีมันใกล้เคียงกัน เราก็เลยรู้สึกแบบเออประมาณนี้แหละเนาะอ่า เดี๋ยวไปลองดูอัตราเร่งหนึ่งทีแล้วกันนะครับผม ก็ใช้คำว่าขับในเมืองง่ายแล้วกัน เพราะว่าความดูเหมือนใหญ่นะ น้องดูใหญ่นะครับ แต่ความรู้สึกของผมคือมันซอกแซกได้ง่ายเหมือนกัน เพราะว่า Forza มันใหญ่อยู่แล้วอะนะฮะ Forza ใหญ่อยู่แล้ว แล้วมาเจอคันนี้ก็สบายๆครับการขับขี่นะฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง V-Strom หกห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ขอลองวิ่งคันนี้หนึ่งรอบแล้วจะไปเก็บแล้วนะจ๊ะ อาสาดโค้งหน่อยสวยๆไป ไปตามนี้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกับเจ้า V-Strom อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเจ้า V-Strom หกห้าศูนย์รถสูงครับผมเทียบ segment ก็ใกล้เคียงกันกับพวก ห้าร้อย เอ็กซ์ ละกันเนาะง่ายดี นะครับผมหรือไม่ก็ ของคาวา นะครับ ไปลองกันละกันว่าเป็นยังไงนะ อ่ะเรามาอยู่กับ V-Strom หกห้าศูนย์บนรถแล้วนะจ๊ะ ก็ เครื่องยนต์สองสูบ เรียงนะจ๊ะแล้วก็ การขับก็จะกระชากกระชากนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ยากหกห้าศูนย์แต่ความรู้สึกเหมือนขับตัวห้าร้อย เออว่ะดีดีดี มาเราลองอัตราเร่งกันดีกว่านะครับว่าเจ้า V-Strom หกห้าศูนย์เป็นอย่างไรหลายคนเคยขับเคยรู้แล้ว แต่เรายังไม่เคยเราขับสู่ครั้งแรกด้วยเนี่ย โอ้โหเสียงแต่ โอ้อัตราเร่งเป็นไงทุกคน เร็วอยู่นะฮะขึ้นร้อยห้าสิบแย้วอ่ะ โอ้โหเบรกเบรก เบรกเสียงเพราะมากเลย โอ้โหเป็นไง อันนี้คืออัตราเร่งของเจ้าตัว V-Strom หกห้าศูนย์ดูที่เลขไมล์เอาแล้วกันนะครับจะไม่พูดอะไรมากแต่ขับง่ายว่ะรู้สึกว่าเป็น touring ที่ขับง่าย handlebar นะครับสั้นผมว่าน่าจะใช้ในเมืองได้ง่ายอยู่ ระดับหนึ่งนะฮะ น่าใช้งานได้ง่ายในเมืองนะเท่าที่ดู นะฮะ การเข้าโค้งโอ้เข้าโค้งง่ายนะครับไม่เหมือน พวกตระกูล เขาเรียกว่าอะไรอะ ทัวริงทั่วไปที่เคยเจอว่าสูงแล้วเข้าโค้งยาก ง่ายครับง่ายครับง่ายครับง่าย ใครอยากได้ตัวที่เป็นหกห้าศูนย์นะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์สองสูบประมาณนี้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้ถ้าผมบอกว่าสองสูบ หรือเปล่าผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าเจ้านี่กี่สูบ โอเค ขับง่ายมากเจ้านี่ เดี๋ยวเราจะเทสมาอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมเนี่ยดูการซอกแซกดิ อันนี้รถเยอะนะผมมาซอกแซกในเมืองอยู่นะ โค้งง่ายนะทุกคน อ่ะสรุปอัตราเร่งไปไหนก็ได้ปะจบแค่นั้น อยากมาก็มาอยากซื้อก็ซื้อตัวนี้ เป็นทัวริงที่ขับง่ายมากเราว่ามันขับง่ายแล้วเข้าโค้งได้ง่ายมากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ กันว่าอัตราเร่งแล้วก็ความรู้สึกในการขับขี่เป็นไงแต่สำหรับผมตัวนี้ handlebar สั้นเป็น touring ที่ handlebar สั้นแนะนำใครอยากเอามาใช้ในเมืองเอามาใช้ดูนะครับผมใช้งานง่ายมากไปละ bye ทุกคนดูความสูงของรถดิไอ้เหี้ยเท่าอกกูเลยอ่ะ สูงมาก สูงมากจริง อ่ะ เราขอขึ้นก่อนแล้วกัน <laughs> เอาไม่ลง <laughs> เอาไม่ลงอ่ะ <laughs> อ่ะหนึ่งสอง ขอบคุณครับ เยี่ยมหมดแรงเฉย โอ้โหเอาลงยากด้วย เอ้ย หน้าจอโคตรเจ๋งเลย อ๋อเป็น ที เอฟ ที แต่ก็ยังเป็นขาวดำอยู่ แต่หน้าจอสวยอยู่นะ เออหน้าจอสวยอยู่ โหสูงเลยเนี่ย สูงสูง เฮ้ยแต่เสียงท่อนุ่มมาก เสียงท่อโคตรนุ่มเลย เฮ้ย ป่าเขาตดจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไม อ่ะโหดึงดึงดึง V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ นะครับผมอ่า สัมผัสแรกเลยนะครับผมก็ไม่เหมาะในเมืองอ่ะเพราะว่า handlebar กว้างมากเพราะตอนนี้รู้สึกว่าแขนผมนี่กลางแบบ อ่ากลางเลยแหละ นะครับ แต่เสียงท่อเพราะอยู่ ไหนขอลองโค้งหน่อยดิ ได้ไหมได้โค้งได้อยู่ อือหือ คันใหญ่มากปกติเป็นคนไม่ค่อยขับแนว touring นะ <laughs> อัตราเร่งคำว่าตัวพันง่ายแต่ผมว่า V-Strom หกห้าศูนย์โอเคกว่าในในเรื่องอ่าท่านั่ง อ่าอัตราเร่งดีเลยแหละด้วยการเป็นตัวพันแล้วก็อ่าคำว่าซูซูกิเนาะทุกคนมันก็จะแบบ ดึงๆอ่ะ ดึงๆดิบๆในการขับนะครับ แต่สำหรับผมนะ เริ่มเมื่อยไหล่เพราะว่า handlebar มันกว้างมากๆอืมไม่เหมาะในเมืองอ่ะตอบเลยตอบโจทย์ให้เลย ที่ผ่านมาทั้ง Burgman สี่ร้อยนะครับแล้วก็ V-Strom หกห้าศูนย์ ตอนแรกผมคิดว่า V-Strom หกห้าศูนย์ handlebar จะกว้างกว่านี้นะครับคิดว่าจะกว้างประมาณ V-Strom พันตัวนี้แหละแต่ประเด็นคือแคบมากเลยก็สองตัวด้านหน้าที่คุณเห็น แนะนำครับก็ ใช้ในเมืองได้สบายมากๆนะครับผมแต่ตัวนี้ผมว่าใช้ในเมืองยากมากๆนะครับกับการที่ handlebar เขากว้างด้วยแหละ นะฮะแต่ถ้าใครมีความสามารถอยากเอาไปใช้เออก็ลองนะ <laughs> ง่ายดีว่ะ อ่าตัวนี้ในการกลับรถ อาจจะยากนิดนึงด้วยน้ำหนักที่เยอะ แล้วก็รอบเขา เดินเบาอยู่ระดับหนึ่งนะไม่ได้เดินแบบไอ้นี่มาก เดี๋ยวลองดู อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่บอกเลยนะ อันดับแรกตอนนี้คือเมื่อยเมื่อยไหล่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็ อัตราเร่งโหดอยู่แต่ตอนนี้เรายังซัดอัตราเร่งไม่ได้เพราะว่ามี น้องมาเชลอยู่ด้านหน้านะก็เลยเขายังไม่ให้ซัดนะครับเราทำตามกฎห้ามแซงมาเชลนั่นเองนะฮะ เกียร์สี่นี่มาจัดเลยมึง อันนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยอ่า อ่ะโอเคสรุปแล้วกันนะครับสำหรับรถที่ ผมมองว่า ใช้ในเมืองได้ดีมากๆเลยกับเจ้ารถคันใหญ่ๆใช้ว่ารถคันใหญ่ๆแล้วกัน ก็จะมีเจ้า Burgman สี่ร้อย นะครับผมที่ใช้ในเมืองได้ดีนะครับเพราะว่า body เทียบกับรถเรา Forza สามห้าศูนย์คือใช้ได้ ใกล้เคียงกันนะครับอัตราเร่งใกล้เคียงกันหมดเลย segment ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับผมในส่วนของ V-Strom หกห้าศูนย์นะฮะก็จะเป็น รถ touring ที่ handlebar ไม่ได้กว้างนะใช้ในเมืองได้สบายในความรู้สึกผมนะลองตัดสินใจกันดูแล้วก็เจ้าตัวนี้ V-Strom นะครับผม หนึ่งพันห้าสิบ อย่าใช้ในเมืองเลย หากใครหากใครเก่งใช้ในเมืองได้ก็ซื้อไปใช้ลองดูแล้วกันสำหรับผมคือใช้ยากหน่อยเพราะว่าด้วย handlebar ที่กว้างแต่อัตราเร่งสนุกมากครับบอกไว้ก่อนอัตราเร่งดีมากสนุกมากครับลองลองท่านใดชอบก็ลองซื้อๆกันดูแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะ ขอบคุณด้วยนะครับบ้านซูซูกิพัฒนาการนะครับที่ได้จัดกิจกรรมในการ Test Drive ในวันนี้มานะฮะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปและบ๊ายบายสวัสดีจ้า